นี่คือรองเท้าที่เกิดมาเพื่อชีวิตคนเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเดินเยอะแค่ไหนคุณก็ยังสบายและก็เท่ได้แบบไม่ทิ้งฟังก์ชันครับ NIID Radical Pilgrim V วัน ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการดีไซน์ครับที่พื้นฐานการดีไซน์ของ Radical Pilgrim V วัน เนี่ยนะครับใช้หลักชีวกลศาสตร์นะครับช่วยให้ตัวรองเท้านั้นมีคุณสมบัติในการรองรับสรีระเท้าของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ พร้อมทั้งให้การสวมใส่ที่สบาย และมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูง ต่อมานะครับจุดเด่นจุดที่สองนะครับเป็นหัวใจของรองเท้าคู่นี้เลยนะฮะนั่นก็คือ midsole นั่นเองครับ midsole เป็น Dynamic Chassis นะครับเป็น midsole เจ็ด ชั้นนะครับให้มาครบทั้งความนุ่มความเด้งและก็ความมั่นคงครับเพื่อนๆ insole เป็น Ortholite ระบายอากาศ มี super foam มี super foam ด้วยนะ มี Synergy Foam สอง ชั้นนะครับ มีนี่ carbon blade ที่ช่วยส่งแรงเวลาที่เราเดินนะครับนี่นะครับ มี ที พี ยู Heel Stabilizer ก็คือแกนพลาสติกแข็งๆ ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่คือ ที พี ยู Heel Stabilizer นะครับ ก็เน้นเรื่องความมั่นคงนะครับ แล้วก็มี Outsole แบบ All Terrain นะฮะ รวม เจ็ด ชั้นพอดีเลย ก็ยึดเกาะได้ดีแม้ว่าพื้นมันจะเปียกขนาดไหนก็ตามนะครับ นี่คือ Outsole All Terrain นะครับ เจ็ด ชั้น แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ นั่นคือเชือกรองเท้า เชือกใช้เป็น snap lacing นะครับ ที่สามารถปรับความแน่นความหลวมได้ไวนะฮะ นี่หมดปัญหาเรื่องเชือกหลุดนะครับ feeling ของโฟมเนี่ยนะครับ มันไม่ได้นุ่มยวบ โฟมมันแน่น แน่นแต่ไม่แข็งนะ แน่นแต่มันมีความนุ่มอยู่ด้วยนะครับ ไม่แข็งมาก ซึ่งอันเนี้ยดี แล้วก็มีความเด้งๆนิดๆอ่าต้องเด้งๆนิดๆนะ ไม่ได้เด้งมากนะครับ ทีนี้ถ้าจะจะให้แนะนำนะครับว่า NIID Radical Pilgrim V วัน เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆครับ ผมอยากแนะนำเลยนะ คู่นี้นะครับ ใครที่ต้องเดินเยอะๆ เช่นคนทำงานในเมืองที่ต้องเดินออกจากบ้านนะครับ ขึ้นแท็กซี่ หรือว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ แล้วก็คุณก็ต้องเดินต่อขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส อะไรแบบนี้นะครับ แล้วจะลงจาก บี ที เอส คุณก็ต้องเดินต่อไปที่ออฟฟิศเนี่ย คู่นี้ผมว่าตอบโจทย์ได้เลยสบายๆ ส่วนคนที่เป็น Creative Agency ทำ Production House ที่ต้องเดินสม่ำเสมอไปหน้างานนะครับ ไปคนทำงานอีเวนต์อย่างเงี้ย ที่ต้องไปหน้างานไปเดินทั่วงานเลยนะ เดินไปเดินมาอย่างนั้นนะ คู่นี้ผมว่าก็น่าจะช่วยคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้รองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งนะครับ ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่เดินไปทำงาน ใส่ไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ เอาไปใส่เล่นยิม ไปเดินลู่ในยิมนะครับ หรือเอาไปจ็อกกิ้งนิดๆหน่อยๆ คู่นี้ NIID Radical Pilgrim V วัน นั้นเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่ารองเท้าเดินดีๆสักคู่หนึ่งเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงบ้าง ถ้าสนใจรองเท้าคู่นี้นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ สี่สองห้า degree dot com นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะ ใส่โค้ดส่วนลด PORNIID ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมใส่โค้ดผมนะ PORNIID นะครับ